สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม <coughs> และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูกันดีกว่านะว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้คนลัคนาราศีธนูจะมีเรื่องราวชีวิต เป็นอย่างไรบ้างนะ จะไปเจออะไรบ้าง มา หุย ห้าถ้วยมาเลย คุณเป็นคนที่ชอบคิดถึงเรื่องเก่าๆหรือเปล่าคะ ชอบตอกย้ำความผิดพลาด ตอกย้ำความเสียใจ มันเหมือนคน ลงโทษตัวเองตลอดเวลานะแม่หมอว่า เหมือนคน ซ้ำเติมชีวิต เหมือนคนไม่ให้อภัยตัวเองอะค่ะ จริงๆแล้วทุกคนน่ะมันมีความผิดพลาดนะ มันมีความผิดพลาดทุกคนแหละค่ะ ถามว่าแม่หมอเคยทำอะไรผิดพลาดไหมอะ <laughs> เยอะแยะไปหมด แต่คือถ้าเรามัวแต่มานั่งจมปลักกับความผิดพลาดที่ผ่านไปเนี่ย เราจะ รู้สึกท้อแท้ เราจะรู้สึกสิ้นหวัง เราจะรู้สึก หวาดกลัว เราจะรู้สึกไม่มีกำลังใจ เราจะกลายเป็นคนจิตใจอ่อนแอนะคะ มันจะเป็นคนที่ไม่กล้าสู้ชีวิต ไม่กล้ารับโอกาสใหม่ๆ ดูสิ มีสองถ้วย มีสองถ้วยตั้งอยู่ข้างหลังคุณน่ะ มีสิ่งดีๆ รออยู่ข้างหลังคุณเยอะแยะมากมายเลย แต่คุณปิดตัวเองอ่ะ คุณมัวแต่ เสียอกเสียใจกับถ้วย3ใบที่มันล้มไปแล้วอ่ะ แต่มัน ล้มไปแล้ว มันไม่ได้กลับขึ้นมาตั้งใหม่ได้ไง มันสูญเสียไปแล้ว มันจบไปแล้ว คุณก็ควรที่จะปล่อยมันเป็นอดีต แล้วคุณก็ควรจะเอาความผิดพลาดในอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียน แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองใหม่ จะดีกว่าไหม ดีกว่าคุณปิด ชีวิตตัวเอง ปิดจิตตัวเอง ปิดโอกาสตัวเอง ขังตัวเองอยู่กับความทุกข์ ขังตัวเองอยู่กับความมืด แล้วปล่อยโอกาสดีๆที่มันจะมีเข้ามาให้ผ่านพ้นไปอย่างน่าเสียดายนะ คนเราเนี่ยมันเสียใจกันทุกคนแหละ แม่หมอก็เคยเสียใจจนชนิดที่ว่า เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะพูดง่ายๆเลยมันคือความเสียใจที่เราพยายามที่จะโทษตัวเองตลอดเวลาว่ามันเป็นความผิดของเรา แต่คือเราก็ไม่สามารถเรียกคืนสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาได้ไง มีอยู่ทางเดียวคือเราเริ่มชีวิตใหม่ทำให้มันดีกว่าเดิมแล้วไม่ให้มันซ้ำรอยอดีตที่มันผ่านมา คือการปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะน่าจะดีกว่าเนาะ ต่อดีกว่าเนอะ The Hangman อุ้ย ทั้ง5ถ้วยทั้ง The Hangman มาเลยคุณขังทั้งจิตตัวเองขังทั้งกายตัวเองบางคนกลายเป็นโรคหวาดกลัว กลายเป็นโรคไม่เอาสังคม กลายเป็นโรคไม่กล้าต่อสู้ไม่กล้าเผชิญหน้ากับใคร ไม่กล้าที่จะรับเผชิญกับปัญหาอะไรทั้งสิ้นไปแล้วอะ แม่บอกว่าแย่นะถ้าอย่างนั้นย่ำแย่หนักเลย คุณต้อง รีบฟื้นกำลังใจตัวเองด่วนค่ะแม่หมอจะบอกว่าไม่มีใครให้กำลังใจกับคุณได้ดีเท่ากับตัวคุณเองให้กำลังใจตัวเองนะ เวลาแม่หมอมีทุกข์มีปัญหาเนี่ยไม่มีใครให้กำลังใจเราหรอกค่ะ เรานี่แหละต้องให้กำลังใจตัวเองว่าเราต้องสู้เราต้องลุกขึ้นมา เราต้องเริ่มต้นใหม่เพราะเราจะต้องมีสิ่งที่ดีๆกว่านั้นอยู่ ปัญหาใดๆที่คุณเกิดเนี่ยมันไม่มีใครแก้ให้คุณได้ คุณพึ่งพาใครไม่ได้ คุณก็ต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขตัวของคุณเองแต่ถ้าคุณเอาแต่อมทุกข์เอาแต่พร่ำเพรื่อสิ่งที่สูญเสียไป อาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นการงานอาจจะเป็นการเงินคุณอาจจะธุรกิจล้มละลายมาคุณอาจจะถูกโกงเงินมาคุณอาจจะโดนแย่งคนรักไป อะไรก็ตามที่คุณสูญเสียไปเนี่ย คุณมัวแต่มาพร่ำเพรื่อ เขาเรียกว่าลำพึงลำพัน อดอะไรตายอยากกับชีวิตแล้วขังตัวเองเอาไว้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ มันมีจะทำให้สุขภาพจิตคุณเสื่อมลงเรื่อยๆ บางคนอาจจะสุขภาพไม่ดี สุขภาพไม่ดีแล้วทำให้ตัวเองรู้สึก ไม่อยากจะต่อสู้ชีวิตใหม่แล้วอะเอ้ยบางคนเขาเป็นเอดส์อะเขาก็ยังดูแลร่างกายตัวเองออกกำลังกายกินผลไม้กินอาหารที่มันมีประโยชน์มีชีวิตยืนยาวได้อีก 20-30 ปีสุขภาพดีกว่าคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นเอดส์ซะอีก ขณะคนเป็นเอดส์เขายังมีกำลังใจที่จะสู้คนเป็นมะเร็งอ่ะเขายังมีกำลังใจที่จะหาหมอหาสมุนไพรมารักษาตัวเอง แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ย แม่หมออยากให้คุณแบบสู้ถึงวินาทีสุดท้ายตราบเท่าที่คุณมีลมหายใจแต่อย่าคิดฆ่าตัวตายนะคะ เนี่ย Knight of Swords ลุกขึ้นมาสู้สิเนี่ยเขาบอกว่าลุกขึ้นมาสู้ อย่าห้อยหัวตัวเองแบบนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรอย่ากักขังตัวเอง มันไม่มีประโยชน์อะไรอย่าลงโทษตัวเองทั้งที่อาจจะไม่มีใครลงโทษคุณคุณกำลังลงโทษตัวคุณเองอยู่ลุกขึ้นมาค่ะเผชิญหน้าให้มันเข้มแข็งหน่อยให้เหมือนนักรบในอดีตกาลนะคะลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่ว่าจะสงครามจะสูญเสียขนาดไหนไม่ว่าจะสูญเสียเพราะคุณเป็นแม่ทัพที่ตัดสินใจผิด เล่าปี่ เคยไม่ฟังขงเบ้งตัดสินใจผิดพลาดสุดท้ายนำไปสู่การที่ บ้านเมืองแตกสลาย ลูกเมีย ต้องหนีกระเซาะกระเซิง ถามว่าถ้าขงเบ้งมัวแต่ อมทุกข์อยู่อย่างนั้นอ่ะเขาจะทำงานต่อได้ไหมก็ไม่ได้ถ้าเล่าปี่มัวแต่อมทุกข์อยู่อย่างนั้นทำงานต่อได้ไหมไม่ได้ คุณก็ต้องลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาสู้ต่อเนาะ ขนาดเล่าปี่ก็ยังมีความผิดพลาดเลย เป็นเรื่องธรรมดาของทุกคนนะคะหนึ่งเหรียญเห็นไหมโชคลาภกำลังจะมีมาหาคุณเงินทองที่คุณเคยสูญเสียไปคุณจะได้กลับคืนมาเพียงแต่คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำนะ รู้แหละว่าคุณเป็นคนที่ แบกภาระทุกอย่างอยู่บนบ่า บางครั้ง ไอ้10ไม้เท้านี่มันหนักไหม มันหนักใช่ไหม หนักก็อย่าไปแบกค่ะวางลงบ้างก็ได้ วางไว้เฉยๆแต่คุณไม่ได้ทิ้งมันไงคุณแค่วางไว้เฉยๆคุณไม่ได้เดินจากมันแต่คุณไม่ต้องไปแบกมันนะคะ ปัญหาทุกอย่างน่ะคุณอย่าเอาไปแบกกับตัวเอาวางไว้ข้างนอกแล้วค่อยๆพิจารณาว่าปัญหาอะไรแก้ได้บ้างเพราะปัญหาบางอย่างมันต้องแก้ด้วยวันและเวลามันไม่สามารถแก้ทุกปัญหาทีเดียวได้พร้อมกัน ไม่มีใครเก่งขนาดแก้ทุกปัญหาทีเดียวพร้อมกันได้หรอกค่ะ ปัญหาบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาปัญหาบางอย่างงานบางอย่างถ้ามันหนักเกินไปแบ่งให้ผู้อื่นทำบ้าง อย่าแบกไว้กับตัวเองคนเดียวอย่ามองว่าคนอื่นไม่สามารถจะมาแบกไม้เท้าได้เหมือนคุณเขาอาจจะแบกหนักกว่าคุณยังได้ด้วยซ้ำไป คุณไม่จำเป็นต้องแบก10ไม้คนเดียวแบ่งให้คนอื่นบ้างเชื่อใจคนอื่นบ้างนะคะภาระการเงิน คุณก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นวันหนึ่งถ้าเขาไม่มีคุณ เขาก็ไม่ใช่ว่าพอไม่มีคุณปุ๊บเขาก็ต้องอดตายทันทีเขาจะพร้อมที่จะอดตายไปพร้อมกับคุณมันไม่ใช่อ่ะ วันหนึ่งเขาไม่มีคุณดูแล เขามีครบ32ประการเขาก็ลุกขึ้นมาปากกัดตีนถีบหาตัวเองหาเลี้ยงชีพให้ตัวเองรอดอยู่ดีถูกไหม ดังนั้นคุณไม่ต้องพะวงขนาดนั้นค่ะต่อให้ไม่มีคุณ ไม้เท้าที่แบกอยู่เนี่ยเขาก็อยู่ได้ นะคะ แบกแต่พอดีนะคะการเงินการทองของคุณในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามาไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ตามมันจะมีเข้ามาหรือแม้แต่หวยลอตเตอรี่อะไรก็ตามนะคุณอาจจะมีเข้ามาได้และอาจจะแก้ไขสถานการณ์บางอย่างของคุณได้นะคะ The World คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้จบสิ้นในบ่วงกรรมในความทุกข์ระทมขมขื่นในปัญหาหนักอึ้งของคุณอย่างที่บอกถ้าคุณเคยสูญเสียอะไรไป สูญเสียคนที่รัก สูญเสียกิจการสูญเสียเงินทองสูญเสียอะไรก็ตามก็ปล่อยมันเสียไปค่ะก็เริ่มต้นใหม่ก็เริ่มต้นใหม่นะ เขาบอกว่า คุณน่ะจบสิ้นบ่วงกรรมแล้วนะในเรื่องของวิบากกรรมความทุกข์ในความทุกข์ระทมขมขื่นที่คุณเจอมานะคะ แต่จากนี้ชีวิตไปเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆนะแต่คุณต้องลุกขึ้นมาค่ะ แต่งตัวเองให้มันสวยๆให้มันหล่อๆให้มันกระฉับกระเฉงนะคะให้มันมีชีวิตชีวา หนึ่งไม้เท้าเห็นไหมคุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นเนี่ยทั้งหนึ่งไม้เท้าทั้งหนึ่งเหรียญมา เริ่มต้นกิจการใหม่ ธุรกิจใหม่คุณจะก่อเกิดปัญญาคุณจะมีสติคุณจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะมันจะสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินมาและแก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้ถ้าชีวิตของคุณติดขัดปัญหาเรื่องการเงิน ถ้าความรักมันไปจากคุณวันหนึ่งคุณรวยถ้าเขากลับมาคุณก็ถีบส่งไม่ต้องเอา เพราะยามที่คุณทุกข์เขาทิ้งคุณไปคุณก็ไม่ต้องเอาคนแบบนี้ นะเอาคนที่เขาพร้อมที่จะ กินก้างปลากับคุณได้อะ ไม่ใช่ว่าเขาไปกินหูฉลามแล้วทิ้งคุณกินก้างปลาอยู่ที่บ้านนั้นคุณถีบส่งไปได้เลยไม่ต้องเอา วันหนึ่งถ้าคุณร่ำรวยคุณก็จะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะไม่ต้องห่วงนะเวลาที่คุณจะไปสมัครงานหรือคุณจะทำอะไรหรือคุณคิดจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามในเดือนนี้ ให้ลุกขึ้นมาทำให้ไว ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะเงินทองรอคุณอยู่เดือนนี้รีบลุกขึ้นมาเลยค่ะอย่านอนซมแล้วตื่นขึ้นมาสะบัดผ้าห่มพึบๆซักๆเอาไปตากให้เรียบร้อยผ้าห่มจะได้หอมๆนะคะ แล้วจะได้เวลาห่มแล้วจะได้สดชื่น นะผ้าห่มเดี๋ยวผ้าห่มยางใยจะขึ้นนะมันจะเหม็นขี้กากเอาเชื้อโรคมันจะถามหาอีก ถ้าใครที่เจ็บป่วยด้วยวัคซีน ก็อย่างที่บอกว่ารังจืดใบกะเพราเดี๋ยวนี้ก็มีพวก CDS ที่เขาออกมาแบบว่าช่วยล้างพิษวัคซีนได้อะค่ะก็ไปหาซื้อมากินดูแลตัวเองนะคะ นะ ใครที่กำลังมองหาธุรกิจติดต่อประสานงานคุณจะประสบความสำเร็จนะ เอาเป็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะจบสิ้นวิบากกรรมเก่านะคะแต่คุณต้องลุกขึ้นมาก่อน ถ้าคุณนอนซมอย่างนั้นไม่มีใครมาจูงมือคุณขึ้นมาหรอกค่ะนอกจากคุณจะดันตัวเองขึ้นมาเท่านั้นแหละ โอ้โหหนึ่งมาพร้อมกันเลยนะตองเลยอ่ะหนึ่งดาบหนึ่งไม้หนึ่งเหรียญมันเหมือนกับเป็นเดือนที่คุณต้องตัดสินใจแบบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเริ่มต้นที่ท้าทายชีวิตมากเลยนะเดือนนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากมันเหมือนกับการที่คุณจะเริ่มต้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดใหม่ คุณจำจะต้องละทิ้ง ละทิ้ง ละทิ้งสิ่งหนึ่งไป ยอมสูญเสียสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ บางคนยอมที่จะเลิกลากับคนรัก ยอมที่จะทิ้งที่ตรงนั้นยอมที่จะทิ้งกิจการตัวนี้แล้วไปเริ่มต้นตัวเองใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ถามว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณดีไหมโคตรคุ้มไหมโคตรคุ้มอ่ะ แม่หมอบอกว่าคุ้มมาก กับการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ของคุณแล้วคุณจะตัดสินใจได้ถูกต้องด้วย แล้วก็ควรจะรีบตัดสินใจด้วยนะคะ ถ้าตรงนั้นมันอยู่แล้วมันไม่ดีอะไรกับคุณเลยมันทำให้ความรู้สึกคุณไม่ดีมีแต่คนปองร้ายคุณมีแต่คนคิดไม่ดีกับคุณมีแต่คนเบียดเบียนคุณมันอยู่แล้วมันมีแต่ภาพ แห่งความสิ้นหวังอะ ก็อย่าไปอยู่ตรงนั้นอย่าไปมองตรงนั้นค่ะ ย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ที่มัน มองไปแล้วมีแต่ทุ่งลาเวนเดอร์มองแล้วมันมีความสุขที่จะลุกขึ้นมาทำงานทำการตัวเองได้เนี่ย The Fool เริ่มต้น ว้าว มีแต่การเริ่มต้นจริงๆนะ แม่หมอไม่รู้ว่าชีวิตคุณไปโดนอะไรที่มันหนักหน่วงขนาดนั้นแต่รู้แต่ว่าคุณเหมือนซอมบี้อ่ะ เหมือนคนมีแต่ตัวแล้วไร้วิญญาณ เหมือนคนโดนสูบวิญญาณไปเหมือนคนสังกะตายอ่ะสังกะตายต้องพูดอย่างนี้ ไร้ชีวิตชีวาไร้เรี่ยวแรงไร้กระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งสิ้นแล้วอะแล้วเป็นอย่างนี้มานานแล้วด้วยมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากอาจจะเกิดจากสุขภาพหรืออาจจะเกิดจากสุขภาพจิตของคุณเองจิตคุณเองที่ทำให้คุณอ่อนแอลงก็ได้หรือบางคนอาจจะป่วยจนทำให้ ไม่อยากเริ่มต้นอะไรกับชีวิตแล้วอะแต่มันไม่ใช่ไง ครั้งหนึ่งแม่หมอเคยป่วยเป็นโรคกระดูกอยากจะฆ่าตัวตายอยากจะเอามีดมาคว้านเนื้อคว้านกระดูกออกมา วันละ 3-4 รอบเพราะปวดจนขยับไม่ได้ทั้งตัวและนอนก็ไม่ได้ด้วย แต่มันก็ตายไม่ได้ไง ก็ต้องนั่งทำสมาธิให้ถอดจิตออกไปให้ได้แล้ว มันจะได้คลายจากโลกนี้ได้มันจะได้คลายทรมานได้ มันก็ต้องดูแลตัวเองไง แล้วเดือนเนี้ยจากชีวิตสั่งกระตายของคุณน่ะเมื่อคุณตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองใหม่ถอดเสื้อผ้าชุดเก่าทิ้งอาบน้ำสระผมอาบตัวฟอกสบู่ ฉีดน้ำหอมตัวเองใหม่ เปลี่ยนลุคตัวเองใหม่นะคะฉีกแนวตัวเองใหม่เริ่มต้นตัวเองใหม่คุณจะได้เจอกับ สิ่งที่สวยงามสิ่งที่ดีชีวิตใหม่ที่สดใสชีวิตใหม่ที่ร่าเริงนะคะ ชีวิตใหม่ที่บางคนอาจจะถูกกักขัง หน่วงเหนี่ยวคุมขัง หรือบางคนอาจจะเพิ่งออกจากคุกอะเอาพูดง่ายๆแต่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะในทางที่ดี เห็นนะ6เหรียญเห็นไหมจะมีการเงินการทองเข้ามาหาคุณมากมายจะมีคนมากมายที่พร้อมที่จะให้กำลังใจและอุปถัมภ์คุณนะคะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แต่คุณขังตัวเองบนโลกใบนี้ด้วยตัวของคุณเอง คนข้างนอกมีแต่คนแบบ ต่อให้มันมีคนไม่ดีกับคุณแต่ก็มีอีกหลายๆคนที่พร้อมที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือและกำลังใจให้กับคุณแต่คุณต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะนะ การเงินการทองคุณก็จะมีเงินมีทองเข้ามาจากหลากหลายทางจากธุรกิจที่คุณจะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นับจากนี้นะคะเป็นเงินที่ค่อนข้างเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะจะบอกให้การไปสมัครงานใดๆของคุณคุณก็จะประสบความสำเร็จจะได้งานทำสุขสมดังใจหวังนะคะQueen of Pentacles วันหนึ่งความเป็นเศรษฐีนีของคุณจะกลับมานะคะ คุณอย่ารู้สึกว่าระแวงอย่ารู้สึกหวาดกลัว กับสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นนะคะ ครั้งหนึ่งคุณอาจจะเคยเป็นคนมั่งมี อยู่มาวันหนึ่งก็ล้มละลายจนไม่เหลืออะไรคุณก็เลยรู้สึกสังกตายอยากจะฆ่าตัวตายวันละ10รอบ แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไงถ้าคุณไปฆ่าตัวตายกรรมคุณก็หนักขึ้นไปอีก500ชาติ ถ้าอย่างนั้นก็สู้ปล่อยให้มันอดตายไม่ดีกว่าเหรออย่างนั้นก็หมดชาติภพหมดกรรมหนึ่งชาติไปนะ แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้เนี่ย คุณจะได้รับ ชีวิตที่ใหม่ เพื่อนฝูงใหม่สังคมใหม่ธุรกิจใหม่การเงินที่จะเข้ามาแบบอู้ฟู่แล้วที่สุดแล้วคุณอาจจะได้กลับมาเป็นเศรษฐีนีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่คุณคาดไม่ถึงทีเดียวเชียวแหละ ต้องบอกแบบนี้นะ7เหรียญ5ไม้เท้าไปขัดแย้งกับใครมามากมายเนาะ เวลาที่มันมีขัดแย้งกับใครเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปขัดแย้งกับเขาอะ ใครจะแย่งใครจะชิงใครจะขัดอะไรก็เรื่องของเขาป่ะ เราปลีกตัวเองของเราออกมานะคะ ใครมีความรู้สึกว่าเราให้เขาแล้วเขาไม่เพียงพออะ พอวันหนึ่งเราไม่ให้เขาเขาก็ด่าว่าเราพูดไม่ดีกับเราเราก็ไม่ต้องไปช่วยเขา เราก็ไม่ต้องไปสนใจคำพูดเขาคำพูดใดๆที่มันบั่นทอนจิตใจคุณคุณไม่จำเป็นต้องเอามาใส่ใจ รับฟังแต่คำพูดดีๆคำพูดที่มันจะไปสร้างพลังงานบวกอะค่ะให้กับคุณเพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจที่จะเริ่มชีวิตใหม่เริ่มทำงานใหม่เริ่มหาเงินใหม่ จะดีกว่าเนาะแม่หมอว่าอย่างนี้นะ เอาเป็นว่า ในเดือนนี้ของคุณน่ะมันเป็นเดือนแห่งการจบสิ้นชีวิต จบวิบากกรรมที่มันสังกตายที่มันจะตายจะตายล่อแร่ล่อแร่อยู่แล้วนะคุณจะรอดแบบปาฏิหาริย์นะคะรอดด้วยสติปัญญาของคุณด้วย ไม่ใช่รอดเพราะพระเจ้าไปอุ้มคืนขึ้นมาเปล่า รอดเพราะคุณตัดสินใจคุณแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองได้แล้วว่าคุณบรรลุอะค่ะบรรลุตัวเองได้แล้วว่าเอ้ย การที่คุณสังกตายอยู่อย่างเงี้ยห่อเหี่ยวอยู่อย่างเงี้ยทุกข์ระทมอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น มันไม่ได้ทำให้คนรอบข้างอะ ดูแล้วรู้สึกว่าดีกับคุณ มีแต่คนซ้ำเติมคุณด้วยซ้ำไป มันเป็นเดือนที่ทำให้คุณ บรรลุและเข้าใจได้ว่าเอ้ยชีวิตเราควรจะต้องเริ่มต้นใหม่ สู้ต่อไป แล้วชีวิตคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี งานที่ดี เพื่อนที่ดี งานใหม่และเงินก้อนที่คุณจะได้มาจากธุรกิจจากคนช่วยเหลือจากหวยจากอะไรก็แล้วแต่ละค่ะ มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตคุณครั้งใหญ่เลยแหละนะ โอเคเนาะถ้าคุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่ ตอบรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณได้แม่หมอก็จะพลอยยินดีกับคุณด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันให้คุณทำได้สำเร็จนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ